สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมก็จะมาเล่นคูณสิบห้าในด่าน Tanglewood Drive นะฮะ อ่า เปิดซีรีส์ใหม่นะฮะ คูณสิบห้านะ อันนี้ฮะ คูณสิบห้าของแท้นะฮะ แม่งเดินโคตรช้าเลยนะ quest ก็จะมีใช้กางเขน clean แล้วก็ motion sensor นะฮะ อ่า ผมต้องบอกกันว่าผมไม่ได้เล่นคูณสิบห้านานแล้วนะฮะ ถ้าเล่นจริงจังนะ ก็น่าจะปีสองปีก่อนเลย เออ ตอนที่คูณสิบห้ามันมา เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตอนที่ custom มันมาแรกๆอ่ะ ตอนนั้นมันยังเป็นคูณยี่สิบสี่อยู่เลย เออ นั่นแหละฮะ แล้วผมก็ได้ทำ challenge อ่า Apocalypse นะครับ ถ้วยกะโหลกสีทอง ผมแม่งแบบติดอยู่สามวันอะแม่งโคตรยากเลย กว่าจะผ่านสามวันนะฮะ เออ นั่นแหละฮะ ก็วันนี้ก็กลับมารื้อฟื้นนะครับ โอเค อ่า ผมจะเอา headgear ยังยังจำเป็นอยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยมาก แต่ว่าก็ใส่ไว้เพื่อความอุ่นใจนะครับ แล้วก็จะกดย่อทำไมเนี่ย แล้วก็กางเขน โอเค กางเขน แล้วก็ DOTS นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันถือของได้สี่ชิ้นใช่ไหมเออ ถามว่าเอา DOTS มาทำไม <coughs> เอา DOTS มาเพื่อให้แสงสว่างในที่มืดนะครับ และต้องเป็น DOTS tier สองนะ เพราะว่า tier สองเนี่ยมันสว่างชัดเจนกว่า tier สามเออ tier สามมันสว่างมากกว่าก็จริงครับ แต่แบบมัน ผมว่ามันไม่ไม่ได้ประสิทธิภาพเท่า tier สองอะอ่ะ เห็นไหมอันนี้คือ tier สองนะ คือเราจะเห็นว่า เออมันจะสว่างแบบแบบ คือมันเห็นชัดอะในที่มืดอะเออเอางี้ดีกว่า แต่ถ้าเป็น tier สามคือมันแบบส่องไปส่องมาอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเห็นทางไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดอะเอออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชัดด้วยนะครับ อืม คือมันอารมณ์เหมือนเป็นแสงเลเซอร์มากกว่า อะไรอย่างงี้นะฮะ โอเค เอาอีกอันหนึ่งไปครับ มี motion ใช่ไหมเออเอามาเลย อ่า เดี๋ยวเราจะแอบห้องแรกนะครับ ก็คือห้องตรงนี้นะ นี่ที่ cursor ชี้ไปนะครับ ห้องนี้ห้องนี้ อ่า เพราะว่าเราจะไม่เข้าไปลึก เออ เพราะว่ามันเป็นคูณสิบห้าไง เราเว้ย กว่าจะเดินไปถึงเราคงตายก่อนพอดี อ่า เราจะถือธูปนะครับ แล้วก็กางเขนนะ ป้องกันตัวเองครับ โอเค เราก็เข้ามาแอบก่อนนะ เราก็ อ่า เอากางเขนวางตรงนี้ไว้ แล้วก็เปิดตู้เสื้อผ้า เพื่อปิด อ่า line of sight นะฮะ บัง line of sight ผี เออ ถ้ามันเข้ามาอะไรอย่างงี้ แต่ถ้ามันเข้ามาถึงจริงตายห่าอยู่ดี เพราะมันขึ้นเตียงได้นะฮะ โอเค โอ้ย เดินปกติวะ ปกติเลยตัวนี้ โอ้ยมาเบิลโอเค เสียงหายไปแล้วนะฮะ ไม่ได้ยินเลยนะฮะตอนนี้ ก็คือเราเอากางเขนเนี่ยมามากันผีเกิดทับตัวนะครับ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่ผีจะเกิดห้องนี้นะครับ อะไรแบบนี้ คือตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็สอดแนมไปก่อนครับ เออหยุดยังอะคืออย่าเพิ่งทำอะไรครับ ต้อง โอเคหยุดลาแล้ว มันต้องใจเย็นจริงๆครับ มันต้องใจเย็นจริงๆ เฮ้ย มันมาเปิดประตูถึงห้องนี้เลยว่ะ เดี๋ยวเอาโทรโข่งมาด้วยนะฮะ เพื่อเจอแบนชีไง อะไรแบบนี้ <coughs> เอากล้องมาด้วยนะ เพราะว่าต้องถ่ายรูปผีนะครับ โอ้โห แล้วถ่ายคูณสิบห้า เออ เป็นไง ของจริงวะ ของจริง กล้อง โอเค เอาเกลือด้วยนะฮะ เพราะว่าเราต้อง test Wraith นะครับ คือเราต้อง test ทุกตัว เออ ต้อง test ละเอียดด้วยนะครับ มาละ โอเค เราจะโรยเกลือตรงนี้ครับ แต่ยังไงก็ต้อง เออ ใช่ ธูปอยู่ด้านในนี่หว่า อ่า ไม่เป็นไร อ่ะ ก็วาง วางไว้ครับ วางกันเนี่ย ตรงนี้ไว้ โอเค motion sensor เฮ้ย นี่แกจะมาเกิดใกล้ฉันเหรอฮะ เมื่อกี้ผมเห็นมันมาจับ ไอ้เนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ย แม่งผ่านว่ะ แม่งเหมือนจะเดินมาหาผมเลยว่ะ My God ถือไอ้นี่ไว้เลยครับ มันเดินมาหาผมว่ะ มา stalk stalk ผมนะฮะ stalker นานไงว่าแล้ว เหยียบเกลือปะเนี่ย เฮ้ย เหยียบเกลือไม่ใช่ Wraith ครับ อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ โอเค เอ้ย เจอผีเด็กว่ะ เย็ดเค มี clean ด้วยฮะ อ่ะ clean ไปก็ดี เอ้า ตายแล้ว clean ไม่โดนว่ะ <laughs> no clean ไม่โดน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เสียธูปไปฟรีอันหนึ่งฮะ เอ้า ผมคิดว่าแม่งจะอยู่ตรงนี้ ใจร้อน ใจร้อนนิดนึง แต่ว่าถ้ามี quest อ่า quest clean เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะ ก็คือ ถ้าเรา clean ไม่โดน ก็จะรู้ว่าไม่โดน เพราะว่ามันไม่ได้มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ โอ้ my god ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ อ่าถือแม่งไปเลยสามอันเพื่อความอุ่นใจ เราอาจจะต้องจ่ายธูปสองถึงสามอันหรือสี่อันเพื่อถ่ายรูปผีนะครับ แล้วต้องถ่ายให้โดนนะ เออ ต้องถ่ายให้โดนด้วย สไตล์ผม อันนี้คือสไตล์การเล่นของผมนะ แต่คนอื่นผมไม่รู้อ่ะ แต่ ผมก็เล่นอย่างเงี้ยมาตลอดนะ ถ้ามันเป็น ไอ้คูณสิบห้าเนี่ย อ่าเราก็ มาแอบก่อนนะฮะ เราจะจ่าย เอ้ย เดี๋ยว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 โอเค มีคลีน มันไม่ได้เกิดแถวนี้เว้ย ไม่ใช่เลดนะฮะ แล้วก็บางตัวก็ดูไม่ได้ด้วย อย่างเช่นจีนอย่างเงี้ยดูไม่ได้ อ่าเฮ้ย อีเวนต์เหรอ โอ้โห ขอร้อง เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าผมอ่ะ ผมเสียวแม่งเกิดด้านหน้าวะ โอ้โห แล้วดูมันอีเวนต์ อ่า ไม่แล้ว แต่พยายามจะมาเกิดใกล้ๆผมนะ ไม่ใช่เฉดนะ เดี๋ยวเราจะตัดเฉดทิ้ง ไปเลยนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเราถ่ายเยอะขนาดนี้นี่เราจะมี ไอ้นี่พอที่จะแบบถ่ายรูปผีป่าวะเนี่ย เฟรมอะ หรือกี่เฟรมเนี่ยสี่บ้านน่าสี่นะฮะ เฮ้ยสามดิ เหลือสามเฟรม โอ้โห เอาเรื่องไม่ใช่เฉดนะฮะ Spirit Phantom Jinn Banshee Poltergeist Mare โอ้ยเหลือเยอะเลยฮะ Yokai Raiju คือต้องดูตัวง่ายๆก่อน เราอยู่ตรงรถเหรอ เอ๊ะแต่มันไม่ล่าสักที อันนี้แปลกอยู่ ล่าดิวะ ผมจะล่อมันมาตรงนี้ครับ แล้วก็ถ่ายรูปเฮ้ยมาแล้ววะ พอปะวะสองรูป เฮ้ยไม่ดิผมวางไอ้นี่ผิด งั้น แอบไปก่อนแอบไปก่อน ผมต้องเอาดอทมาวางหน้าห้องครับถ้าไปวางหน้าหน้าทางเข้ามันจะมองไม่เห็นผีชัดเจน ต้องวางแบบในห้องอันนึง หน้าห้องน้ำอันนึงมันถึงจะเห็นชัด แต่ว่าตอนนี้ เสียงเบามาก ไมลิงเปล่าวะ เสียงเบาอยู่นะครับเนี่ย เพราะมันเบาอยู่นะ โอ้ my god คุยคุยคุย ต้องรอให้เขาหยุดก่อนอะ โอ้ เฮ้ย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  โอ้ my god โอ้โหอีเวนต์แบบนี้ไม่ไหวเด้อ แต่ เอาเอามาดิดิ แต่เรามีกางเขนอยู่นี่ เราก็อยู่ในรัศมีเข้าไว้เออประมาณนี้แหละ โอ้โหแล้วดูมันอีเวนต์ดีแม่ง เอาแล้ว พยายามจะมาเกิดทับตัวว่ะทุกคนสั่งไม่ตายแล้วแม่งถ่ายเพลิน เอางี้ขีดแม่งเลยโดนไหม โดนปะไม่โดนหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมกลัวมันเกิดทับตัวไงเอ้ยไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาจจะโลกๆหน่อยนะฮะสองทูบเหรอสองทูบพอพอพอ พออยู่พออยู่ เฮ้ย อ้าวสวย ไม่ใช่ Phantom โอเคอุ้ยอีเวนต์บ่อยอยู่นะเนี่ย เอ้ยสวยเลยไม่ต้องไอ้นี่แหละ เราดูแค่ผีพอเว้ยเออโอเค เหลือคีนอะ แต่ผมพลาดก็คือผมไอ้นี่เว้ยผมไปอะไรวะ ผมเสีย smudge ฟรีสองรอบ เออเนี่ยประมาณนี้เห็นอยู่ฮะ เห็นเห็นเห็น ก็คือเดี๋ยวเรารอเขามาฮะ เราอาจจะต้อง smudge หามุมดีๆอ่ะ แต่ผมว่าเปิด headgear ไว้ก็ดี มันจะได้เห็นชัดๆจากระยะไกล คือเฮ้ยมาปะ มายังอ่ะ เนี่ยเสียงมันเบาอ่ะ ผมว่าไมลิงว่ะตัวนี้ ได้แก้แค้นหรือเปล่าครับเนี่ย เหมือนจะไม่มานะครับ เดี๋ยวคีนอ่ะต้องคีนให้ได้ เหมือนจะอยู่ใต้ดิน เฮ้ยขึ้นมาดี แสดงว่าเกิดลึกมากเลยอ่ะ โอเคผมต้องเป็นฝ่ายเข้าไปหามันว่ะ เสียงตายอยู่นะเนี่ย my god เสียงตายมากๆ ผมกลัวเดินไปแล้วจะเอ๋เนี่ยดิคือคูสิบห้าเนี่ย มันตอนถ้าถ้ามันเกิดนะคือมันจะเกิดแบบศูนย์วิเลยอะ ศูนย์วิเลยนะฮะ เหมือนจะอยู่ลงรถ เดี๋ยวไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรา หาจังหวะไปคีนก็ได้แต่อาจจะเสี่ยงหน่อยว่าเสี่ย เฮ้ย เย็ดเค ตึงเกินครับลูกพี่อย่างนี้คีนได้ปะ ฮัจอ เออโอเคคีนเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยโอเค เมื่อกี้เล่นกีตาร์ใช่ไหม อ่าโอเค เสียงเบางี้เหรอผมว่าน่าจะเป็นไมลิงนะ ไป อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราดู สปิริตกับ demon ให้แน่ใจก่อนก็ได้ โอเค แต่ตัวนี้มันพยายามที่จะมา จะมาแบบว่า stalk ผมนะ stalk stalker เออ พยายามจะมาแบบ สะกด สะกดรอยตามอะไรแบบนี้ quest ผ่านหมดแล้วรูปผีก็ได้แล้ว อันนี้ถือว่าดวงดีนะผมบอกไว้ก่อนผีอีเวนต์แบบมาถึงที่มาหาถึงที่อะไรเงี้ยถือว่าถือว่าถือว่าดวงดีมาก ซึ่งคูณสิบห้าเนี่ยโอ้อย่าว่าแต่คูณสิบห้าเลย เอา คูณสิบก็ได้หรือโหมดไหนก็ช่างเหอะแม่งไม่มาหรอกอีเวนต์อย่างเงี้ย อันนี้ถือเป็นความโชคดีเลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มี กางเขนเหลือหนึ่ง stack นะครับก็คือเราอุ่นใจได้เลยว่า เราจะไม่ตายนะฮะ อยู่ตรงนี้หนึ่ง stack อะอะถ้าแม่งเกิดแม่งก็เกิดหน้าห้องเออ มันก็จะเกิดอยู่หน้าห้องอะไรแบบนี้ใช่ไหม หนึ่งนาทีสิบสิบสี่ละ แต่ผมว่ามันชัด ไปว่ะผมว่าไมลิงเนี่ยแหละ มันเบาว่ะทุกคนมันเบานะเว้ย มันเบามากเลยเสียงมันเบามากๆ เดี๋ยวยังไงเราก็ดู Spirit กับ Demon ก่อนแต่ Demon ไม่น่าใช่แล้วเพราะว่าตอนนี้แม่ง หนึ่งนาทีสี่สิบเอ็ดวิแล้วฮะสี่สองอันเนี่ยยังไม่ยังไม่ออกล่าเลยครับ ห้าสิบสามแล้วห้าสี่ห้าห้า ไอ้นี้ล่าปะเนี่ย เหมือน เหมือน เหมือนจะล่าเลยฮะ น่าจะล่าอยู่นะ ผมไม่ได้ล่ายังไม่ล่าเฮ้ยสองนาทีสิบแล้วเอ๊ะหรือ เฮ้ยสปิริตปะเนี่ย ไอ้นี่อยู่ไหนวะโทรโคง โทรโคงอยู่ไหน เปิดประตูเล่นเหมือนเอ้าอยู่ในมือนี่หว่า เฮ้ยสปิริตปะเนี่ยเอ้ยมีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่ แต่เสียงเบานะหรือมันเกิดใต้ดิน แต่อาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้เล่นนานแล้วหรือเปล่าก็มีส่วนเหมือนกัน อย่างที่ผมอย่างที่ผมเคยบอกไป เปิดประตูรัวๆเลยวะอุ้ยล่าแล้วไม่ใช่สปิริต โอเคน่าผมว่าน่าจะเป็นไมลิงอะครับ เออ มันเบาอะมันเบาเกินอะทุกคนจริงๆผมว่ามันควรได้ยินนะระยะเนี่ย นี่แบบแทบไม่ได้ยินเลยมีแต่เสียงเปิดประตู มีแต่เสียงโยนของอะไรอย่างเงี้ย เออ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าคูณสิบห้าเนี่ยมันต้อง ใช้ความเคยชินเป็นหลักเพราะว่า ผี speed ร้อยห้าสิบอะผมคิดว่าคนส่วนมากไม่เล่นหรอก เออเอาหยุดแล้วหยุดแล้ว ผมคิดว่าเอ้ยรีบออกรีบออก มันเดินช้าด้วยไงตัวละคร โอเครอดละ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่นะถ้าแบบ ผมผมให้เลย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เล่นผี speed ร้อย มากกว่า เออผมผมคิดว่าอย่างนั้นอะถ้าแบบ เล่นแบบว่ายังไงอะเล่นแบบโหมดทั่วไป professional nightmare อย่างเงี้ยมันก็จะเป็น speed ร้อยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นร้อยห้าสิบคือมันจะเป็น พวกปั๊มเวลอะฮะ พวกปั๊มเวลหรือพวกทำ challenge อะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ก็แล้วแต่คนอีกอะเออแต่ว่า ผมผมคิดว่าส่วนใหญ่อะไม่เล่นหรอก speed ร้อยห้าสิบอะอ่าไมลิงสวยโอเคได้แก้แค้นด้วย แม่ง แม่งตอกผมในเกมอะไรวะ ด่านไอเนี่ยด่าน Sunny Meadows นะฮะเออใช่ หลังจากที่ผมหายไปสองอาทิตย์อะผมผมเพิ่งมานึกได้เว้ยว่าผมลืมอะไรอะไรไปเว้ย ผมลืมทำไอ้นี่ผมลืมทำ no evidence แล้วผมกระโดดมาคูณสิบเลย ก็คือตอนนั้นอ่ะผมเล่นไอ้นี่จบแล้ว insanity จบใช่ป่ะ ปกติแล้วผมจะเล่น no evidence ต่อนะฮะแต่ผมแม่งโดดมาคูณสิบเลยแต่ก็ช่างแม่งไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปทำใหม่ก็ได้ มันก็ลืมอ่ะเออหายไปสองอาทิตย์นะฮะโอเค Myling นะฮะ เวลาที่ทำได้นะครับก็จะเป็นสิบสี่นาทีสามวินาทีนะฮะโอเคคูณสิบห้า comeback นะฮะก็คือ ไอ้พวก custom ที่เป็น speed ร้อยห้าสิบอะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นคูณสิบสี่ หรืออะไรก็ช่างอะ ผี speed ร้อยห้าสิบเนี่ยอันนี้คือ ต้อง เล่นบ่อยๆฮะให้เกิดความคุ้นชินคุ้นเคย แล้วมันจะเล่นได้เอง อ่าแต่ถ้าเราห่างหายไปนานเนี่ยมันก็จะลืมนะฮะเราก็ คือเราจะฟังไม่ออกว่าเฮ้ยอันเนี้ยแม่ง คือ speed ปกติของร้อยห้าสิบนะหรือว่าเอ๊ะ หรือมันจะไม่ใช่เอออะไรเงี้ยถ้ามันเป็นผีตัวอื่นอย่างเช่น The Twins หรือเป็น Revenant หรือเป็น Hantu อย่างเงี้ยเราก็จะฟังไม่ออกเลยนะครับว่าอันนี้มันผีอะไรกันแน่แต่ถ้าเป็นผี speed ร้อยอ่ะผมว่า มันจะง่ายกว่าไงเพราะว่าทุกคนก็น่าจะเล่น speed ร้อยซะส่วนใหญ่นะครับ อ่าโอเค ผมก็ต้องกลับมาเล่นบ่อยๆแล้วเกมนี้นะฮะ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอ้ยเออผมลืมบอก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดคลิปโอเค คือที่ผมลงคลิปวันเนี้ยคือผมยังปรับเวลานอนไม่ได้นะจริงๆผมอยากจะ live stream ด่านใหม่ให้ทุกคนได้ดู นะฮะแต่ผมนอนเร็วไงผมนอนไม่ไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งทุ่มอ่ะเออผมนอนโคตรเร็วเลยช่วงนี้ อืม ก็คือผมจะยังไม่เล่นด่านใหม่ ในคลิปแต่ผมอยากจะเล่นสดให้ทุกคนได้ดูมากกว่า แบบ ได้ดูไปพร้อมๆกันอะไรแบบนี้นะฮะ เออโอเคก็ บ๊ายบายเจอกันเจอกันเจอกันจุบุจุบุคิคุอาโนเนะ